สวัสดีค่ะ
พวกเรานักศึกษาคณะรังสีเทคนิค
มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ คณะรังสีเทคนิคของเรานี้นะคะ ก็เรียนก็ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปนะคะ ก็จะมีในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีการเรียนปรับพื้นฐานก่อนที่จะเข้าวิชาที่เป็นวิชาชีพของเรานะคะ
ก็เรียนไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ มันก็จะมีบางวิชาที่ยาก แต่ก็ถ้าสมมติว่าเราตั้งใจเรียนแล้วก็แบบหมั่นไปทบทวน แล้วก็แบบมีความพยายามที่จะกลับไปอ่านหรือว่าทำความเข้าใจกับมันเนี่ยก็สามารถทำได้ค่ะ
ต้องบอกว่าเรียนยากครับผม แต่ว่าไม่เกินความสามารถของความพยายามครับผม
ถ้าพูดถึงอาจารย์ก็เวลาสอนก็จะไม่ค่อยมีใครโหดแล้วก็จริงจังในเนื้อหาแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องงานเนี่ยก็จะโหดไปตามเนื้องานค่ะงานดีก็ใจดีงานไม่ดีก็อาจจะโหดขึ้นมาหน่อยค่ะ <laughs>
ที่นี่เนี่ยอาจารย์สามารถปรึกษาได้ทุกเรื่องเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนเรื่องของการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัย แล้วก็การใช้ชีวิตแบบ ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถปรึกษาได้ทั้งหมดเลยครับผม
อาจารย์ไม่โหดค่ะ อาจารย์น่ารักมาก แล้วก็สามารถปรึกษาได้ทุกเรื่องเลยค่ะ
ก็ถ้าจบคณะรังสีเทคนิคไปนะครับผมก็จะสามารถทำงานได้ทั้งรัฐบาล แล้วก็เป็นทั้งเอกชนนะครับผมโดยที่รัฐบาลเนี่ยเราก็จะทำงานเป็นทางด้านของ กระทรวงต่างๆ เช่นกระทรวงสาธารณสุขนะครับผมหรือว่ากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นในหน่วยงานเอกชนนะครับผมก็จะทำงานได้ประมาณว่าเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะครับผมหรือว่าเป็นพวกศูนย์วิจัยต่างๆอะไรเงี้ยครับผม
ก็ถ้าเกิดว่าจบไปนะครับ ก็สามารถที่ทำงานในโรงพยาบาลได้นะครับ ในส่วนของรังสีวินิจฉัย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องเอ็กซเรย์หรือว่าเครื่อง CT สแกนหรือจะไปทำงานในส่วนของรังสีรักษาก็ได้นะครับ ก็คือช่วยในการกำจัด เนื้องอกนะครับผม แล้วก็ยังมีอีกบางส่วนนะครับที่ไปเป็นเซลล์หรือว่าคนที่คอยขายพวกเครื่องมืออุปกรณ์ อย่างเช่นว่าเครื่อง CT สแกนซึ่งมูลค่าเยอะมาก หรือว่าบางส่วนก็คือไปเรียนต่อเพื่อจบเป็นอาจารย์ก็ได้ครับผม
ก็คณะรังสีเทคนิคนะคะก็จะมีเกี่ยวกับทุนของนักเรียนเรียนดีนะคะแล้วก็จะมีทุนกยศกยอค่ะรวมทั้งระหว่างการศึกษานะคะก็จะมีทุนเกี่ยวกับมหาลัยต่างๆเนี่ยเข้ามาให้เป็น option ให้นักเรียนได้เลือกได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ถ้าอยากเป็นของคณะรังสีเทคนิคนะคะ ก็จะมีทุนประสิทธิ์พัฒนาค่ะ คือเป็นทุน 50%นะคะ ก็คือมหาวิทยาลัยเนี่ยจะจ่ายให้โดยที่มีเงื่อนไข คือต้องกำหนดเกรดตามที่มหาวิทยาลัยกำหนดนะคะ แต่ก็คือถ้าสมมติว่าได้ทุนของมหาวิทยาลัยเนี่ยก็สามารถช่วยแบบแบ่งเบาภาระทางบ้านไปได้เยอะมากๆเลยค่ะ
ในส่วนของห้องแลบนะคะก็จะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ 4-5 ห้องนะคะก็จะมีห้องนี้มีเครื่องเอ็กซเรย์ที่เป็นอีกเครื่องนึงแล้วก็เป็นเครื่อง portable นะคะแล้วก็จะมีพวกเครื่องอัลตราซาวด์ให้ได้ลองเล่นลองถ่ายกันจริงๆนะคะ
ก็มีค่ะ โดยที่จะมีเป็น lab ของเอ็กซเรย์ค่ะ แล้วก็ lab ของอัลตราซาวด์ค่ะ
ก็จะมีเป็นทางด้านบนค่ะก็จะเป็นห้องเอ็กซเรย์รังสีวินิจฉัยนะคะก็นักศึกษานะคะก็สามารถเข้ามาทดลองเอ็กซเรย์หรือว่าฝึกซ้อมปฏิบัติการจริงนะคะกับเพื่อนๆหรือว่าจะให้อาจารย์นะคะมาช่วยดูเราฝึกซ้อมนะคะหรือว่าจะมาใช้ในการเรียนรู้ด้วยตัวเองก็ได้ค่ะ
ค่ะก็เพื่อนๆในคณะนะคะก็เป็นกันเองน่ารักแล้วก็แบบส่วนใหญ่ในคณะเราก็คือมีอะไรก็จะแชร์กันตลอดแบบว่าช่วยเหลือกันอย่างเช่นแบบว่าช่วงสอบอะไรเงี้ยก็จะแบบมีแบบแบ่งสรุปกันมีแบบว่าช่วยกันติวเยอะมากค่ะก็ส่วนใหญ่คือเราเรียนแบบช่วยเหลือกันนะคะ